สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์ครับมื้อนี้ หยอดน้ำกรดครับ มื้อนี้หยอดน้ำกรด กรีดทุกคืน <coughs> กรีดแล้วก็หยอดน้ำกรด นี่เต็มถ้วยแล้วตัวนี้ ต้นออกแน่บ่ออกแน่ สามเช้าแล้ว สามเช้าหรือสี่เช้าลุงเสือ สามเช้า <coughs> สามเช้า สามเช้า ตัวนี้ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ออกหลายเนี่ย เต็มแล้ว ทั้งหยอดน้ำกรดทั้งฉีดปุ๋ยครับมื้อนี้ <coughs> ฉีดปุ๋ยพร้อม หยอดน้ำกรดพร้อม ป่ายาง <coughs> หยอดทั้งสามสวนมื้อนี้ หยอดสามสวน ว่าต้นบักนาวเด้พี่น้อง เมื่อกี้ต้นบักนาวในป่ายางข่อย เอ้ย หน่วย เอ้ย เกือบส่ำกำปั้น <coughs> ดกอยู่เด้อ กรีดแล้วก็หยอดน้ำกรดครับ บ่ทันได้ขายนำเพิ่นดอก กำลังแต่เริ่มกรีด ต้นนี้ก็ออกหลายต้น <coughs> ยางใหญ่ไปแล้ว <coughs> แดดก็ออกแล้ว โอ้ย หยอดทันบ่น้อ ตายเลย ตายเลย หยอดสวยแล้วหน้าแห้งเลยเด้พี่น้อง <coughs> คนบ่ได้ <coughs> หน้ายางมันแห้ง ตอนนี้ลุงเสือเพิ่นหยอดผู้เดียวก่อน ผมก็สิฉีดปุ๋ยบัด ไล่กันไป <coughs> แตกเขิบเบิดแล้วยาง โอ้ย ตายตาย เฮ็ดจั่งใดน้อนี่ ฮอดปวก โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ